ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน
ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายและสีทางพายอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ สิทธิเสียงเรานั้นมีเท่าเทียมกันทุกคน ไม่แบ่งชั้นชนไม่เอาเปรียบใคร
เฮ้ยน้องอย่ามาหาเรื่อง
เรามีเรื่องที่ต้องเรียน
พี่ก็ขี่ของพี่ปกติอย่างนี้แหละ ขึ้นเนินมั่งลงหลุมมั่ง มันก็ต้องเบรกเป็นธรรมดาเรื่องมาก
ก็พี่อ่ะตั้งใจขับรถให้หน้าอกหนูไปโดนตัวพี่ พี่คิดหรอว่าหนูไม่กล้าแจ้งความ เอาดิ หนูอ่ะถ่ายเลขทะเบียนพี่ไว้หมดแล้ว
เฮ้ยน้องใจเย็นใจเย็นนะนะพี่ขอโทษก็แล้วกันนะนะพี่ขอโทษนะพี่ไปแล้ว
อะไรของพี่เนี่ยทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย ทีหลังอย่าทำอีกนะพี่
อัสมา สวัสดีจ้าเดี๋ยวเราเข้าเรียนก่อนดีกว่านะ ไหนเล่าให้ครูฟังซิว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นหนูตกใจมากเลยค่ะ แล้วทำไมพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาดูโกรธมากเลยล่ะคะ
เอางี้ เดี๋ยวครูเนี่ยจะอธิบายทั้งหมดให้อัสมาฟังเลยนะ แต่ตอนนี้รีบไปบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าครูฟ้ามาแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันที่สวนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะทุกคนโอมากันครบเลยนะ
ครูฟ้าจะเล่านิทานให้พวกเราฟังเหรอคะ
อืม จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่านิทานที่ครูจะเล่าให้เราฟังวันนี้เนี่ยนะ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่อัสมา ไปสืบเจอมาเมื่อเช้านี้ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก และครูก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่พวกเราควรจะต้องรู้ โดยครูจะเล่านิทานเล่มนี้ ผ่านตุ๊กตาหมีตัวนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วงั้นมาฟังนิทานของครูกันดีกว่า ในป่าที่แสนกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยอันตราย ลูกหมีกับแม่หมี ต้องหาน้ำผึ้งด้วยความยากลำบาก จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่หมีพบกับหมีหนุ่มตัวใหญ่ หมีหนุ่มตัวนี้เนี่ยหาอาหารเก่ง แข็งแรง และสามารถคุ้มครองลูกหมีกับแม่หมีได้ เมื่อหมีหนุ่มออกปากชวน แม่หมีจึงตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในโพรงใหม่กับเขา พ่อหมีใจดี หยอกล้อแล้วก็เล่นกับลูกหมี แม่หมีดีใจมากๆ ที่พ่อเลี้ยงหมีคอยปกป้อง แถมยังรักลูกหมีอีกด้วย แต่เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่ง มีบางเรื่องที่ทำให้ลูกหมีต้องรู้สึกอึดอัดใจ ยิ่งเวลาที่แม่หมีไม่อยู่ พ่อเลี้ยงหมี จะชอบเข้ามากอดลูกหมี หอมลูกหมี บางครั้งเนี่ย เขาก็ชอบเข้ามาลูบคลำเนื้อตัวของลูกหมี ลูกหมีสับสนแล้วก็ไม่สบายใจ แต่พ่อเลี้ยงหมีก็กระซิบว่าเรื่องนี้เป็นความลับ หากลูกหมีเอาไปบอกแม่ เขาและแม่อาจจะต้องออกไปจากโพรงอันปลอดภัย ลูกหมีจำทน แล้วก็ทุกข์ใจมากๆ เขาคิดว่าถ้าพูดเรื่องนี้ออกมา พวกเขาอาจจะต้องถูกไล่ออกจากโพรง เรื่องนี้ก็จะกลายเป็นความผิดของเขา แต่ในที่สุดแม่หมี ก็สังเกต เห็นอาการของลูกหมีว่ามีความหม่นหมอง มีความเศร้า เธอจึงเข้าไปกอดลูกหมีไว้ และบอกว่า ระหว่างเรา ไม่มีอะไรที่เป็นความลับต่อกัน ลูกหมีร้องไห้แล้วก็เริ่มเล่าความลับให้กับแม่หมีฟัง แม่หมีกอดลูกหมีไว้แน่น และบอกว่าสิ่งที่พ่อเลี้ยงหมีทำกับลูกหมีนั้นยอมรับไม่ได้ และลูกหมีไม่ได้ทำอะไรผิดเลย จากนั้นแม่หมีและลูกหมีจึงย้ายออกจากโพรงแห่งนั้น ถึงจะหาน้ำผึ้งได้น้อยลง แต่ก็มีความสุขใจในทุกวัน
เย้
สำหรับครูนะ ครูว่าลูกหมีเนี่ยเก่งมากๆเลย ที่รู้จักปกป้องสิทธิร่างกายของตัวเอง ร่างกายของเราเป็นสิทธิ์ของเรา เราต้องรักษาเนื้อ รักษาตัว รักษาร่างกายของเราให้ดี เพราะร่างกายทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ส่วนตัว
ครูครับพื้นที่ส่วนตัว
จ้ะ
มีอะไรบ้างครับครู
อืม จริงๆแล้วอย่างที่ครูบอกว่าร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ ใครจะมาจับจะมาต้องโดยที่ไม่ขออนุญาตเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่ก็ต้องมีบางส่วนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ส่วนไหนบ้างรู้ไหมเด็กๆปาก
อื ม
หน้าอก บริเวณอวัยวะเพศหญิง อวัยวะเพศชาย แล้วก็ก้น ส่วนนี้เนี่ยนะ จะไม่มีใครสามารถมาจับ มาต้อง มาหอม โดยที่เราไม่อนุญาตเนี่ย ไม่สามารถทำได้เลย ถ้าใครที่มาจับโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเราเนี่ย เรามีสิทธิ์ ที่จะบอกไปดังๆเลยว่า ไม่ได้ครับ ไม่ได้ค่ะ เพื่อปกป้องสิทธิร่างกายของเรา
เอ่อ
จ้ะ
ครูคะ อย่างที่หนูเจอเมื่อเช้าที่พี่ผู้หญิงทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คือพี่ผู้หญิงกำลังปกป้องสิทธิในร่างกายของตัวเองอยู่เหรอคะ
ถูกต้องเลยจ้ะอัศมา พี่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังปกป้องสิทธิร่างกายของตัวเองอยู่ แต่เด็กๆต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเราเนี่ยเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบนั้น อย่าไปเข้าใกล้ แล้วก็ไปตามผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
อะไรหรอ
อะไรหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ เป็นไงบ้างเด็กๆ วันนี้เห็นครูฟ้าเขาสอนเรื่องพื้นที่ส่วนตัว มีใครไม่เข้าใจเปล่า
ผมครับผอเดล บางทีผมเล่นกับรุ่นพี่ มันก็มีโดนตัวกันบ้าง เราจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าอันไหนอันตรายหรือว่าอันไหนคือไม่ได้ตั้งใจ
เก่งมากเลยกล้า จริง ๆ แล้วเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ ที่เราจะสังเกตยังไง แต่ คุณครูมี สาม อย่างนะ ที่อยากจะบอกไว้นะว่า สาม อย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เด็ก ๆ ทุกคนเนี่ยจะสามารถจดจำไว้ได้เลย อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คืออย่าหลวมตัว ไปไหนกับใคร สองต่อสองนะไม่ว่าเขาจะมาในลักษณะดูเหมือนว่าดี แต่ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเมื่อไหร่ไม่เอานะ อย่าหลวมตัวไปไหนกับใคร สองต่อสอง อันที่สองอย่าให้เขาล่อตาล่อใจยกตัวอย่างนะ เช่น บางทีก็อาจจะเอาขนมเด็กๆชอบใช่ไหมครับ หรือไม่ก็อาจจะเอาของกินอะไรทั้งหลายแล้วล่อตาหรือบางทีข่มขู่ ซึ่งเขาก็อาจจะล่อตาล่อใจไปทำสิ่งที่มันไม่ดีได้ อันที่สามก็คืออย่าเปิดไฟเขียว เปิดไฟเขียวเนี่ยความหมายก็คือว่าเช่น ถ้าเกิดเขาเริ่มจับมือถือแขนเขาอาจจะพื้นที่ส่วนตัวของเราก็คือตรงไหนก็ตามที่เขาเริ่มลุกล้ำแล้ว เขาอาจจะพาเราไปแล้วอาจจะทำให้เกิดภาวะคุกคามทางเพศได้ ทั้งสามข้อนี้เด็กๆอย่าลืมนะครับ
ได้ค่ะ หนูด้วยค่ะ เออคือว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย แล้วไม่มีใครอยู่เลย เราจะขอความช่วยเหลือใครยังไงดีคะ
วิธีการสามอย่างเหมือนกัน อันที่หนึ่งเนี่ยมีใครมีนกหวีดอยู่กับประจำตัวบ้างไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะหาให้ เราใช้เฉพาะเวลาที่เราเจอเหตุฉุกเฉินจริง ๆ แล้วเราคิดว่าอันเนี้ยอันตรายต่อเราแล้ว เสียงของเราอาจจะดังไม่พอ แต่พอเราใช้นกหวีดเป่าออกไปปุ๊บ คนจะเข้ามาสนใจและอาจจะเข้ามาช่วยเหลือได้ อันนี้คือหนึ่งนะ อันที่สองนะ เด็กๆอย่าลืม อันที่สองก็คือว่ามีสัญญาณเป็นสัญลักษณ์เด็กๆลองดูนะ ยกมือขึ้นมานะ เอาลองดู และเอานิ้วโป้งห่อเข้าไปนะ และเอาสี่นิ้วนี้เนี่ย แล้วทำสัญลักษณ์เชิงแบบนี้ แต่ขอโทษนะ อย่าให้ใครรู้นะ โดยเฉพาะคนที่เขากำลังล่อลวงเราอยู่ หรืออาจจะทำร้ายเราเนี่ย อย่าให้เขารู้นะ ทำแบบนี้ สมมุติข้างหลัง อ่า ข้างหลังนะ สัญญาณแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม
แล้วสัญญาณตัวนี้ค่ะแปลว่าอะไรเหรอคะ
มันเป็นสัญญาณสากลที่แม้แต่ชาวต่างประเทศ
ขอเรียก
ถ้าเขาเห็นเขารู้ว่าเด็กคนนี้กำลังตกอยู่ในภาวะอันตราย อันที่สาม ครูมีเบอร์วิเศษอ่าเบอร์วิเศษอยู่สองเบอร์หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์อ่า อีกเบอร์หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วเด็กๆใช้เบอร์ตรงนี้หาจังหวะดีๆส่งข้อความเหล่านี้ไปก็จะทำให้เราปลอดภัยจากภาวะคุกคาม
อืมเข้าใจแล้วค่ะ
ดีไหม
โหผอเดลเก่งจังเลยครับ สนใจมาเป็นหัวหน้าแก๊งนักสืบสายรุ้งไหมครับ
โอ้ครูดีใจมากเลยนะที่บอสชวนแต่ท่าทางคงจะไม่ได้แล้วแหละ
หนูรู้ว่าพ่อผอเดลเป็นหัวหน้าแก๊งโรงเรียนเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ <laughs> ก็ใช่อยู่นะ
ขิงใกล้สามทุ่มแล้วอ่ะลูกอ่ะต้องเอามือถือมาให้แม่แล้วล่ะ
ค่ะแม่ แต่เดี๋ยวหนูขอคุยไลน์ในกลุ่มนักสืบสายรุ้งอีกประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะแม่
ได้ลูกสัญญาแล้วนะหลังสามทุ่มอ่ะหนูต้องเลิกเล่นมือถือ
ได้เลยค่ะแม่
เราเพิ่งดูหนังเรื่องซินเดอเรลล่าจบ โห สนุกกว่าตอนที่เป็นการ์ตูนอีกนะ และนางฟ้าที่มาช่วยอ่ะ ก็ปังมากเลย เสกได้หมด ชุดสวยๆ รถม้า แถมยังมีรองเท้าแก้วด้วยนะ
ในการ์ตูนก็สนุกนะ เราชอบตอนที่ซินเดอเรลล่าคุยกับพวกสัตว์ต่างๆได้ ถ้าเป็นเรานะ จะคุยกับเจ้าเหมียวทั้งวันเลย แต่เราอะสงสัยมากเลย เรื่องรองเท้าแก้ว ทำไมใส่แล้วถึงเต้นรำได้ ไม่กลัวแตกกันบ้างหรอ หรือว่าเราต้องเต้นไประวังไป ไม่เห็นจะสนุกเลยอะ
ผู้หญิงสวยๆ ก็ต้องหัดทำเรื่องพวกนี้ให้ได้อยู่ละ ถ้าอยากถูกเชิญไปงานเต้นรำยังไงก็ต้องหัดทำให้ได้
ทั้งๆที่มันเจ็บเท้า แล้วก็ไม่สนุกเลยสักนิด
เถียงกันตลอดเลยสองคนนี้เนี่ย ดูเพื่อความบันเทิงสิ อย่าคิดเยอะ
ไม่ได้คิดเยอะ แค่สงสัย ใครจะไปรู้ทุกเรื่องเหมือนบอสล่ะ ทำไมผู้หญิงถึงต้องทำอะไรอะไรที่ไม่สนุกด้วย ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เสร็จแล้วค่ะแม่ ที่นี่ที่ไหนน่ะ อะไร มีอะไรเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
นั่นมันบอสนี่ ซักผ้าด้วย กล้าแกเป็นเจ้าหญิงเหรอ
ซินเดอเรลล่ารีบซักผ้าให้เสร็จเร็วๆ เดี๋ยวจะต้องรีดชุดเต้นรำให้พี่ต่อ อย่าลืมนะ คืนนี้ต้องไปงานเต้นรำที่พระราชวังของเจ้าชาย
โอ้ยังไม่ได้พักเลย เนี่ยเพิ่งซักผ้าเสร็จไหนต้องรีดผ้าไหนจะต้องทำความสะอาดอีกว้ายเหนื่อย
ก็ใช่นะสิ มันเป็นหน้าที่ของเรานะซินเดอเรลล่า ต้องหัดทำให้ได้ทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุด คือต้องแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ ไม่งั้นจะไม่ถูกเชิญไปงานเต้นรำนะ
จะต้องทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แค่ถูกเลือกไปงานเต้นรำก็คัน
นั่นสิ แถมยังต้องซ้อมเต้นรำทุกวัน ชุดพวกนี้ใส่แล้วก็อึดอัดอึดอัด เข้าใจพวกผู้หญิงเลย ฮ่า
ซ้ายขวาซ้าย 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 ฐานนัตตี้ฐานอัสมาถึงเวลาฝึกซ้อมฟันดาบแล้วอย่ายอแยะ
เจอกับดาบพลังสายฟ้า
เข้ามาเลยไม่มีถอยอยู่แล้ว
หัวฉัน หัวเข่าก็ถลอก
หยุด ห้ามร้องไห้นะ เราเป็นทหารต้องเข้มแข็งไว้ อย่าให้ใครเห็นน้ำตาล่ะ
ทำไมต้องห้ามผู้ชายไม่ให้ร้องไห้ด้วยนะก็มันเจ็บจะตายอ่ะ
อดทนไว้
ไม่อยากรู้มาก่อนเลยว่าพวกผู้ชายก็ต้องอดทนเหมือนกัน
ทำไมวันนี้ตื่นสายจัง แล้วหัวเราะอะไรอ่ะ
หนูฝันสนุกมากเลยค่ะแม่
อืม
เพื่อนๆกลายเป็นตัวละครในซินเดอเรลล่า แต่สลับกันหมดเลยนะคะ บอสกลายเป็นซินเดอเรลล่า ก้ากลายเป็นพี่เลี้ยง ส่วนนัตตี้กับอัศมาเนี่ยก็กลายเป็นทหารค่ะ
แม่เห็นที่คุยกันในไลน์แล้ว สงสัยอ่ะขิงจะหงุดหงิดบอสมาก จนเก็บเอาไปฝันแน่เลย
อืม แต่ตอนเนี้ยหนูไม่หงุดหงิดแล้วค่ะแม่ หนูอะรู้แล้วว่าทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชาย บางทีเราก็ต้องมีเรื่องที่เราไม่อยากทำ อย่างไม่ต้องให้ผู้หญิงคอยแต่งตัวสวยๆ หรือบางทีให้ผู้ชายก็ได้ร้องไห้บ้างก็คงจะดีนะคะแม่ แล้วอีกอย่างก็ไม่เห็นจะอ่อนแอตรงไหนเลยค่ะ
Morning จ้ะขิง
Morning ค่ะแม่ส้ม
ฟังนะลูก ก็เหมือนแม่กับแม่ส้มไง บางเรื่องอะนะแม่ก็ทำได้ดีกว่า แต่บางเรื่องอะแม่ส้มอะก็เข้มแข็งกว่า ไม่จำเป็นจะต้องกำหนดว่าใครเป็นผู้ชายต้องทำอย่างนั้น เป็นผู้หญิงต้องทำอย่างนี้ เราเกิดมามีเพศแค่ร่างกาย แต่บทบาทหน้าที่ต่างๆอะทุกคนอะทำได้เท่ากันหมด
แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ แต่หนูคิดว่าการถูกบังคับเนี่ยไม่สนุกเลย เราควรที่จะเป็นอย่างที่เราอยากเป็น พอเห็นบอสกลายเป็นซินเดอเรลล่าแล้ว น่าสงสารมากเลยนะคะแม่